คืออาคารนี้เป็นอาคารวังหน้านะครับ คือฟังก์ชันเดิมเขาไม่ใช่เป็นอาคารจัดแสดงเป็นสำหรับอยู่อาศัยสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันในอดีตแต่ปัจจุบันเราปรับเปลี่ยนมาเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ เพราะฉะนั้นเรื่องของสภาพแวดล้อมหรือว่าความเหมาะสมของการจัดแสดงเนี่ยมันคงไม่เหมาะสมเพราะว่าเราไม่ได้ออกแบบมาตั้งแต่ต้นเพื่อให้ใช้ในการจัดแสดงเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อความไม่เหมาะสมมีอยู่แต่ว่าเราจำเป็นต้องเอาตัวโบราณวัตถุเข้ามาใช้ในการจัดแสดงจำเป็นต้องควบคุมหรือว่าพยายามจัดการสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการ อนุรักษ์หรือว่ากับกับการเก็บรักษาของให้มีอายุยืนยาวมากที่สุด เรื่องของความชื้นที่มีผลกระทบต่อโบราณวัตถุนะครับโบราณวัตถุที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีอยู่ประมาณทักสามประเภทคือประเภทหนึ่งที่เป็นอินทรีย์วัตถุประเภทไม้ผ้ากระดาษงาช้างเครื่องหนังอีกประเภทหนึ่งก็คืออนินทรีย์วัตถุซึ่งเป็นพวกโลหะพวกหินพวกก้อนกรวดหรือว่าเครื่องปั้นดินเผาอีกประเภทหนึ่งก็เป็นประเภทที่เป็นคอมโพสิตหรือว่าเป็นลักษณะที่มีการผสมกันระหว่าง อินทรีย์และอนินทรีย์เพราะฉะนั้นโบราณวัตถุที่มีการควบคุมนะครับความชื้นของแต่ละประเภทเนี่ยต้องมีความแตกต่างกันคือถ้าในตัวอาคารเราควบคุมความชื้นโดยรวมที่เป็นค่ากลางค่าหนึ่งแล้วแต่ว่าตัวโบราณวัตถุเราต้องมาพิจารณาตัวโบราณวัตถุอีกครั้งหนึ่งว่าความชื้นอันไหนที่มันเหมาะสมกับตัวโบราณวัตถุนะครับถ้าอย่างเช่นกลุ่มที่เป็นอนินทรีย์อย่างเช่นพวกกลุ่มที่เป็นโลหะนะครับคือโลหะส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ต้องการความชื้นเยอะเขาต้องการความชื้นค่อนข้างต่ำเพราะว่าความชื้นเป็นตัวการที่ทำให้เกิดสนิมยิ่งถ้าความชื้นเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาร์ เอช นะครับก็จะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพโดยการเป็นสนิม ภาพตัวตัวผิวของตัววัตถุเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนสีจากที่สีที่มาปกติกลายเป็นสีหมองหรือด้านอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นอินทรีย์อย่างพวกไม้พวกนี้ถ้าเกิดมีลักษณะที่มีความชื้นน้อยเกินไปความชื้นในเนื้อไม้มันก็จะคายออกมาทำให้เกิดการหดตัวของตัวไม้พอหดตัวเนี่ยตัวเซลล์หรือว่าตัวโครงสร้างของไม้เนี่ยก็เกิดการ หดตัวตามแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีความชื้นเข้าไปอีกมันก็เกิดการขยายตัวทำให้เกิดการแตกร้าวตามเส้นแนวเสี้ยนของไม้อะไรประมาณนี้นะครับอันนั้นก็จะเป็นสาเหตุของการเสื่อมสภาพส่วนตัวที่เป็นคอมโพสิตเนี่ยมันค่อนข้างจะจัดการยากเนื่องจากความชื้นเนี่ยมันมีวัสดุทั้งสองอย่างการที่จะจัดการความชื้นเนี่ยเราต้องมองถึงความเหมาะสมว่าอันไหนที่มันมีผลมากกว่ากันแล้วเราก็ค่อยไปจัดการความชื้นอีกทีหนึ่ง สิ่งที่ใช้ในการควบคุมเนี่ยก็มีหลายประเภททั้งที่ใช้เป็นเขาเรียกว่า desiccant ซึ่งเป็นลักษณะของสารดูดความชื้นที่ในอากาศเนี่ยเข้าไปหากับตัวเองหรือ อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้เครื่อง หรือว่าเป็น machine ในการควบคุมความชื้นอันนั้นก็เป็นการดูดอากาศออกแล้วโดยการใช้เป็นลักษณะของเหมือนแอร์เนี่ยคือเอาไปผ่านคอนเดนเซอร์แล้วก็ปรับดึงความชื้นจากอากาศออกแล้วก็ปล่อยอากาศหรือความชื้นที่เหมาะสมเข้าไปในตู้อีกทีหนึ่งอันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งหรือว่าวิธีทางกายภาพโดยทั่วๆไปก็อาจจะถ้ามันมีความชื้นสูงก็มีการเรื่องของการเปิดให้มีการระบายในอาคารออกไปนะครับ ในเรื่องของสภาพแวดล้อมของพิพิธภัณฑ์อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของแสงก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ในการจัดแสดงโบราณวัตถุเนี่ยเนื่องจากโบราณวัตถุมีค่อนข้างมีความเซนซิทีฟกับตัวสภาพแวดล้อมประเภทแสงพอสมควรนะครับโดยเฉพาะโบราณวัตถุประเภทที่เป็นอินทรีย์พวกผ้าพวกกระดาษอะไรพวกนี้เราจะเห็นว่าเวลาเราเข้าไปในห้องจัดนิทรรศการที่เป็นที่มีพวกอินทรีย์วัตถุเนี่ยเราจะเห็นว่ามันแสงมันค่อนข้างจะน้อยสาเหตุที่เราทำให้มีแสงมีความเข้มข้นต่ำเนื่องจากผลกระทบจากแสงเนี่ยค่อนข้างจะสูงกับตัวอินทรีย์นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นแสงธรรมชาติที่เราเปิดหน้าต่างให้แสงเข้ามาโดยตรงมากระทบกับตัวโบราณวัตถุที่เป็นอินทรีย์เนี่ยมันก็จะสร้างความเสียหายให้กับตัวอินทรีย์เพราะว่าตัวผ้าเองเนี่ยมันก็จะมีพวกสีย้อมพวกเส้นใยที่เป็นอินทรีย์มันเจอแสงที่มีทั้งตัว ยู วี ทั้งตัวอุลตราไวโอเลตนะครับก็มีทั้งตัว ไอ อาร์ นะครับอินฟราเรดอินฟราเรดก็มันค่อนข้างจะมีอุณหภูมิค่อนข้างสูง ถ้ามันเกิน limit หนึ่งเกินความความเหมาะสมมันก็จะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในห้องจัดแสดงเนี่ยค่อนข้างจะ สลัว เรื่องของการควบคุมแสงภายในห้องจัดแสดงนะครับเราเราก็จะเลือกใช้หลอดไฟนะครับที่มีความเข้มข้นของตัวแสงที่เป็น ยู วี ต่ำหรือว่าเราสามารถที่จะปรับความเข้มข้นของความเข้มของแสงได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช้หลอดที่เป็นหลอดไส้เราก็จะใช้พวกหลอดที่ให้ ยู วี ต่ำอย่างพวก แอล อี ดี อะไรประมาณนี้นะครับพวกนี้ก็จะอุณหภูมิค่อนข้างต่ำแล้วก็บางชนิดก็จะมีการใส่ฟิลเตอร์เพื่อตัดตัว ยู วี ที่ออกมาจากตัวหลอดเองแล้วก็มีการทำให้มีการระบายอุณหภูมิค่อนข้างไม่ส่งผลกับอุณหภูมิภายในตู้มาก อีกอันหนึ่งนะครับในเรื่องของสภาพแวดล้อมก็คือเรื่องของฝุ่นละอองก๊าซมลพิษในอากาศอันนั้นก็มีผลกระทบกับตัวโบราณวัตถุเกือบทุกประเภทนะครับ ถ้ามันมีปริมาณที่เกินความเหมาะสมมลพิษ ต่างๆที่เราพบทั่วๆไปก็คือมีทั้งเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซซัลเฟอร์ที่อยู่ในอากาศนะครับก๊าซไนโตรเจนหรือว่าก๊าซที่เป็นฝุ่นละอองอะไรหลายๆอย่างนะครับที่เข้ามาอย่างตัวฝุ่นละอองเนี่ยถ้ามันมาตกกระทบมาตกอยู่บนโบราณวัตถุเนี่ย ซึ่ง มันก็จะสร้างผลเสียหายให้กับตัววัตถุนะครับทำให้เรื่องของการ มองเห็นเรื่องของการดูของที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยอาจจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไปหรือว่าเรื่องของก๊าซก็อย่างเช่นก๊าซที่เป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เป็นมาจากอากาศซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่มาจากอากาศจากมลพิษภายนอกอาคารจากรถวิ่งอะไรประมาณนี้นะครับที่เข้ามาถึงกับตัวโบราณวัตถุนี้ก็จะสร้างผลเสียหาย โดยเฉพาะอย่างพวกที่เป็นโลหะเนี่ยครับตัวตัวซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่มันรวมกับความชื้นในอากาศเนี่ยมันก็จะมามา contact หรือว่ามาทำปฏิกิริยากับผิวของตัวโลหะทำให้โลหะเกิดการกัดกร่อนเปลี่ยนสีจากที่มันมีลักษณะมันวาวงามอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะทำให้สีด้านลงหรือว่ามีลักษณะเป็น texture ที่มันไม่น่าดูนะครับ การที่จะมอนิเตอร์เนี่ยมันก็มีวิธีการตรวจสอบที่เราใช้ตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับก็เรื่องของ เทคนิคทาง Oddy Test นะครับ ในการใช้ตัวอย่างที่เป็นแผ่นโลหะแผ่นตะกั่วแผ่นทองแดงแผ่นเงินบริสุทธิ์นะครับที่เป็นแผ่นเล็กๆแล้วเราไปวางไว้ในห้องจัดแสดงหรือว่าในตู้จัดแสดงเพื่อ เป็นการเราใช้วิธีการสังเกตจากตาถ้าโลหะพวกนี้ที่เป็นแผ่นตัวอย่างเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจากสภาพเริ่มต้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ามันมีการกระทำของ ตัวมลพิษ อย่างเช่นตัวถ้าเงินปกติเราจะเห็นว่ามันเป็นสีขาว แต่ว่าถ้าไปอยู่ในตู้แล้วมันเริ่มเป็นสีดำแสดงว่าในตู้นั้นนะเริ่มมีก๊าซพวกซัลเฟอร์ไดออกไซด์เข้าไปพวกไฮโดรเจนซัลไฟด์เข้าไป เพราะว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์จะทำให้ตัวผิวเงินเนี่ยดำเราก็จะเราก็จะบอกได้ว่าตอนนี้เราควรจะจัดการมลภาวะประเภทก๊าซประเภทนี้นะครับอาจจะเปิดระบายอากาศหรือว่า อาจจะต้องเปลี่ยนวัสดุที่ใช้ในในตู้เพราะว่าวัสดุบางอย่างมันก็ให้ก๊าซพวกนี้ออกมานะครับ